สวัสดีครับวันนี้สมัยเกาะยาวว่าจะพามาไปออกอวน วันนี้เครื่องเรือมันเสียไม่ได้ออกเลย <laughs> นั่งถ่ายทำมานั่ง ถ่ายทำอยู่ที่หัวแพเนี่ยวันนี้ <laughs> เนี่ยเรือเขาจะไป เขาย้ายที่แล้วเมื่อก่อนนี่เขาไปออกที่รถจากแถวนั้นเนี่ยเพราะหน้า ลม ตะวันตกหรือว่าหน้า low season เนี่ยเขาเรือเขามาจอดข้างในนี่หมดแล้วเนี่ย เต็มอยู่นี่หมดแล้ว มาออกเที่ยวนี้เราก็ต้องมาที่แหลมเนี่ยแหลมลบเล็ดเนี่ยเราจะได้ออก ทะเลออกอะไรออกภูไปภูเก็ต เมื่อก่อนนี่ก็ออกที่รถจากเนี่ยเรือเขาจอดเต็มไง พอถึงหน้าโลถึง หน้ายามลมตะวันตก เรือไปจอดไม่ได้คลื่นมันใหญ่เขามาจอดกันที่นี่ เออ เนี่ยเขาก็ออกเหมือนยังเคยนะแต่ว่าเขามาออกทางนี้นี่ในนี่เขามันมันไม่มีคลื่นไม่มีลม อืม เนี่ยเรือเขาจะเออรถเขาจะไปเขาไปทำการจับปลากระตะไปช่างกันหมดแล้วอืม แต่เราไม่ได้ไปวันนี้ เครื่องเรือมัน มันไม่ทันได้เสร็จทีเราไม่ได้ออกไปเนี่ย เนี่ยแพ เนี่ยเนี่ยเขาจะไป ภูเก็ตกันแพลำใหญ่เนี่ย เออเขาไปเข้าที่ท่าเรือสปัม เนี่ยก็ออกตีแปดอ่าแปดโมง เนี่ยเรือเขา เออลำใหญ่ทุกรถทุกอะไรได้ถ้ารถปิกอัพหรือว่ารถนี่ก็ทุกได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคันน่ะ เนี่ยเราไปทุก ไป แปดโมงลบบ่ายสองโมง มาถึงที่ในเกาะยาวก็ประมาณ สามโมงครึ่ง <laughs> เออเนี่ยเขามาออกเราไม่ได้ออกวันนี้ จะหลบบ้านแล้ว ไม่มี เออ เรือมันไม่เสร็จ ก็เลยไม่ได้ออกเลยวันนี้ เออเราออกกันไอ้คุลิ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 โรงพยาบาลคุลิคุลิคุลิ โรงพยาบาล ไอ้ไอ้ไอ้สุบาวสุบาวไปไหนแหละสุบาว เออ เออไม่ได้จับแล้ววันนี้กลับบ้านมือเปล่าๆแล้วเครื่อง เรือมันไม่ใช่ไอ้สุบาวไอ้สุบาวไอ้สุบาวให้ไม่ลุกจากรถมาแล้วไอ้สุบาว <laughs> อันเดียว
ไม่รู้
เห็นเงาเงาแล้วเงา
อาเบอร์ เอ้ย
เออ
ไม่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 เอา แต่ที่ การลงเลย
เออ ฝากกันไว้ไหนแล้วก็ฟาน ฝากไปเมื่อวานเนี่ย
ฟังแล้วก็ว่า
ไอ้ว่าว่านี่ก็วันเสาร์ไม่รู้เขาว่าเสร็จแล้วมาไว้รับไหนอ่ะ เดี๋ยวว่าว่าเรียกสูดำอ่ะ
สัตตกมุนสัตตกมุน
เออ เนี่ยเรือสปริงบูทเรืออะไรเนี่ยเขาจอดกันเต็มอยู่เนี่ยเพราะว่าที่ หาดรู้จักดูมันออกไม่ได้แล้วยามเนี่ยมันเป็นลมตะวันตกเนี่ยเขามาจอดเทียบกันอยู่เนี่ย <laughs> ถ้าเราจะมาไปภูเก็ตก็เหมือนอย่างเคย เออเขามาเข้าจอดที่แพ อ่าที่แหลมอืม <laughs> เรือเราเต็มอย่างเงี้ย เออมาไปสะดวกมาสบายก็ยาวมาท่องมาเที่ยว <laughs> มากินมาอะไรก็มาได้เลยครับอืมกับข้าวกับปลาอะไรก็มากมายที่เกาะยาวบ้านเราอ่า กินเที่ยว <laughs> เออขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ